ตอนนี้อยู่ เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรนะครับ ตอนนี้อยู่เจริญกรุงยี่สิบเอ็ด
ไม่ไม่เนี่ยซื้อ
ตลาดเยาวราช
คันแนวน้ำนะคัน คันไม่ใส่น้ำเลยนะคันกะทิสดเลยคันใส่กากแล้วก็น้ำตาลไอ้แค่เป็นแตงเบเลยนะน้ำเยอะ
ตอนนี้ก็เรียกตรอก ตรอกข้างวัดมังกร มีของขายเยอะ แต่เดินสุดทางจะเจอถนนพระพาชัยครับ
ช่วยทำบุญหน่อย
ห้าสามสิบ นี่เท่าไหร่อ่ะ
ของไข่ไหว้
แม่งเล่นทีเผลอดีกว่าอยู่
เออจริงเรื่องนี้ ขนมไข่
ลืมไปครับถือคลิปโอ้โหไม่ใช่ละ
ลักตี้บะหมี่ เกี๊ยวทะเลร้านดังร้านนี้ กินดีไหมเนี่ย กินแล้วกัน แต่เส้นเล็กแน่ เอาบะหมี่แห้งพิเศษชามหนึ่งครับ ไม่คิดว่ามี ร้านนี้รัก ตี บะหมี่เกี๊ยวทะเลนะครับ
เนี่ยหน้าบ้านหมี่แห้งพิเศษค่ะ